สวัสดีครับ ทุบข่าวให้นุ่ม ฟังข่าวให้ชัด กับรายการทุบข่าวนุ่ม โดยบ้านสหกรณ์สังคม บ้านที่คุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักครับ ถ้าพูดถึงกองสลากพลัส ผมไม่รู้สิ มีคนลงเสียงให้ มีคนทำโฆษณา มีคนติดป้ายคัทเอาท์ มันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นได้อย่างไร เงินงบประมาณเท่าไหร่ จากกำไรที่เขาได้ในแต่ละงวด เรามีสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จงใจพิมพ์ออกมาเอื้อประโยชน์ในการจัดเป็นชุด ใช่หรือไม่ นี่คือคำถามแรก ถ้าเราจัดการคุณน็อตกองสลากได้ ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่เรียกได้ว่าจะดูเป็นการทุจริตก็ไม่ใช่ จะเป็นในเรื่องของการใช้อำนาจโดยโดยมิชอบก็ไม่เชิง แต่เป็นการเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มทุนทำให้เกิดการกว้านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบรวมเป็นชุด กวานหาเป็นชุด สิ่งต่างเหล่านี้เกิดขึ้นมานานแล้วครับ เราแก้ปัญหาได้ไหม ถ้าไล่จับคุณน็อตกองสลากพลัสแล้วแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับการเป็นสื่อมวลชน ที่มีมวลชนของตัวเอง ระดมความคิดความเชื่อของตัวเองครับ แต่ผมคิดว่าการส่งสารในรูปแบบของสื่อสารมวลชน ก็คงต้องมองอีกมุมหนึ่งว่า ปัญหาของสื่อที่นำเสนอนั้น ไม่สามารถแก้ปัญหา ราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ราคาแพง จากการสำรวจของสำนักข่าวไทย ที่จังหวัดเชียงใหม่ พบว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นถูกเรียงเป็นชุด สิบ ใบ ราคา สามพันห้าร้อย บาท และยังมีอีกหลายที่ราคาสูงถึงเฉลี่ยแล้วใบละ ห้าร้อย บาท ประเด็นแบบนี้คือกลุ่มมาเฟียที่มีอยู่ก่อนหน้า และสูญเสียผลประโยชน์เพราะไม่มีการปรับตัวในเรื่องของโลกาภิวัตน์ ในเรื่องของระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ที่มีความทันสมัย และมากกว่านั้นก็คือ ในกรณีที่รัฐบาลคสช.นั้นได้ปูพรมทำให้คนไทยได้ใกล้ชิดในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยผ่านสมาร์ทโฟน สื่อต่างๆเหล่านี้ครับ เป็นสิ่งที่ทำให้กลุ่มมาเฟียเดิมนะครับ โดยเฉพาะที่อยู่ในหัวเมืองภาคเหนือต่างๆ ที่ล่องมาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลทั่วราชอาณาจักร และทำให้เราเห็นใจน่าสงสาร ไม่อยากจะแจ้งตำรวจ ไปไปมาๆพวกเขาเนี่ยแหละครับ ที่น่ากลัวที่สุด น่าสงสัยที่สุด ถึงเส้นทางทางการเงิน วิธีการขายของเขา ว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเขาเดือดร้อน แต่กระบวนการรวมเลขชุดนั้น ถ้าพูดกันตรงๆ คงนึกถึงร้อยเอกธรรมนัสพงษ์เผ่า ถ้าสื่อมีใจคอที่กล้าหาญพอจริง น่าจะย้อนรอยกลับไปสืบดูครับว่า ร้อยเอกธรรมนัสพงษ์เผ่า กับเส้นทางทางการเงินและวิธีคิดในเรื่องธุรกิจสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่เคยอยู่ในห้าเสือของกองสลากนั้น มีส่วนได้ส่วนเสียที่ทำให้ วงการน้อยใหญ่ต้อง สยบอยู่ใต้แทบเท้าเขา แม้แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ยังรอเป็นหมูที่ถูกเชือดอยู่บนเขียงของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สิ่งต่างๆเหล่านี้เพียงแค่รอเวลาเท่านั้น ที่พรรคพลังประชารัฐ ยังไงก็ต้องจับมือกับพรรคเพื่อไทย เพื่อจัดการเด็ดหัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับร้อยเอกธรรมนัสพงษ์เผ่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง หมากที่ถูกวางไว้ให้กลบกระแสทุนจีนข้ามชาติ ที่มีเอี่ยวกับทุกพรรคการเมืองในปัจจุบันนี้ คุณน็อตกองสลากพลัส เป็นเพียงแค่หมากตัวเล็กๆเท่านั้น ในหน้ากระดานเกมการเมืองของไทยเท่านี้ เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ราคาแพง ไม่มีทางแก้ได้ ถ้าสื่อใหญ่ยังเล่นข่าวแบบเดิมๆ จำเจซ้ำๆ ไม่เข้าใจถึงกระดุมเม็ดแรกที่หา ควรจะหาเจอนานแล้ว และควรแก้ไขตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกอย่างไร ผมทิ้งท้ายไว้ว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลเกิดขึ้นก็เพื่อช่วยเหลือสังคม การที่มีสมาคมคนพิการ สมาคมต่างๆ ชมรมต่างๆ ที่เรียกว่ามูลนิธิ แต่ผมเรียกว่าชมรมกันละกัน แต่จดแจ้งเป็นมูลนิธิ สิ่งต่างเหล่านี้ก่อให้เกิดเม็ดเงินที่สร้างคนที่มีอิทธิพลทางการเมืองเกิดขึ้นมานักต่อนัก นี่คือภูมิหลัง และเป็นกองกำลังหนุน ไม่ว่าจะเป็นห้าเสือ ไม่ว่าจะเป็นเสือไหนขึ้นมาใหม่ก็ตาม สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้ารัฐบาลหรือนักการเมืองสมัยใหม่ ใจกล้าหาญพอสามารถเปลี่ยนได้ กล้าที่จะเปลี่ยนมุมมองและความคิด หนึ่ง ตามหลักของรัฐศาสตร์ ถ้าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนฐานโควต้าให้เพื่อช่วยเหลือสังคมได้อย่างแท้จริง เช่น คนพิการที่ไม่สามารถพึ่งพาอาศัยใครได้นอกจากคนในครอบครัว ปล่อยไปก็ตาย สิ่งต่างเหล่านี้ ครอบครัวคนพิการก็ควรได้รับโควต้านั้นโดยอัตโนมัติ คนที่เกิดมาพิการจะไม่ถูกมองว่าเป็นคนบาป คนชั่วช้า พ่อก็ไม่รักแม่ก็ไม่เอา พ่อแม่ที่พิการ อยู่ๆนอนติดเตียง ลูกหลานก็เกี่ยงกันไม่ดูแล คิดง่ายๆครับ เราไม่ต้องสูญเสียงบประมาณในการจัดตั้งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้ใหญ่โตมโหฬาร แต่สถานสงเคราะห์ ไร้มาตรฐาน ผมพูดถึงสถานสงเคราะห์ เด็กตาบอดพิการนะครับ พิการซ้อนที่ผมเคยไปเห็น พาลูกชายผมไปมองไปเห็นในแลตอนแรกผมก็ดีใจ อย่างน้อยก็เป็นจุดจุดพักหนึ่งที่เราได้ฟื้นได้ แต่ว่าไปถึงที่โรงเลี้ยง ควรจะเปลี่ยนครับ ถ้าคุณน็อต กองสลาก พลัส บอกว่าอยากจะตั้งพรรคการเมืองว่าพรรคเปลี่ยน ผมว่าผมยังไม่รู้เลยว่าเขาจะมีเครดิตมากพอที่จะสู้รบตบมือกับวงการสื่อ ที่เป็นฐานันดรสี่ แต่ไม่ยอมเรียกมานั่งคุยมาซักถาม คุณจะเห็นถึงเจตนารมณ์ของเขา ในมุมมองของเขาที่เขามองว่าไม่ผิด มุมมองของเขาที่เขาเห็นว่าคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตามหาเปล่นั้น ถูกโกงราคาขนาดไหน และในมุมมองของผมเอง อย่างที่คุณน็อตกองสลากพลัสพูด ยังไม่สามารถแบ่งสรรปันส่วนโควต้าให้กับคนพิการถึงมือเขาได้ด้วยซ้ำ คนพิการตาบอดเคยร้องเรียนไปยังคสช.ตอนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะ ในเรื่องขอทำให้โควต้า เข้าถึงได้ง่าย โดยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบาก เพราะพวกเขาก็ลำบากกันอยู่แล้ว แล้ววันนี้เป็นยังไงครับ วันนี้ผอ.กองสลากมาพูดตบหน้า คนเหล่านั้น ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเอื้อมมือมาช่วยซื้อและก็นำไปช่วยขาย คือไม่มีใครเขาคิดหรอกครับว่า มีคนมาเหมาอ่ะมันผิดกฎหมาย มันผิดสัญญา มีคนเขาเหมาเป็นเล่มก็มีครับ คนรวยๆที่เขาซื้อเป็นเล่มก็มี ถ้าเขาจะไปขายต่อ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่คุณไปเล่นงานคนซื้อไม่ได้ คุณก็มาเล่นงานคนขาย แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ พวกเขาเหล่านั้น ก็มีความลำบากอยู่ในตัวอยู่แล้ว ต้องการที่พึ่งอยู่แล้ว แต่ทำไมคุณไม่เรียกมาคุย มาสอบถาม ไม่ใช่ใช้กฎหมาย เพื่อกดดันกฎหมู่ แต่ควรใช้กฎหมายบนพื้นฐานของการประนีประนอมและฟัง ใจเขาใจเรา ผู้บังคับใช้กฎหมายก็ต้องบังคับ ผู้ที่ก็เห็นว่าเขาเดือดร้อนในยามวิกฤตที่เขาต้องขายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในมือ ให้ได้คล่องตัวที่สุดเพื่อมีเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ไม่ใช่กระบวนการสาวได้มือยาวสาวได้สาวเอา เหมือนของนักการเมืองในรัฐสภานะครับ ที่พยายามโจมตีกันไปกันมา แล้วพยายามเรียกคะแนนให้กับตัวเอง นอกรัฐสภา แต่นี่คือเรื่องของประชาชน คนเป็นนายกรัฐมนตรีต้องหัดฟังเสียงของประชาชนในทุกๆด้านทุกมิติ และเป็นนักประนีประนอม ไม่ใช่นักออกคำสั่งหรือใช้บังคับกฎหมายไปเรื่อย เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาทุกเรื่องภายใต้การบังคับใช้กฎหมายได้ แต่เราสามารถแก้ไขปัญหาทุกปัญหาได้ ด้วยการพูดคุยกันอย่างฉันมิตร ในการเป็นประชาชนเพื่อนร่วมชาติ อะไรหนัก อะไรควรจะเบา อะไรควรจะอ่อนลงมา ผมเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้จะไม่รุนแรง คุณนกองสลากก็จะไม่แข็งกร้าวขึ้น แข็งกร้าวขึ้น และนายทุนที่หนุนหลัง ก็พร้อมจะชนแบบนี้ ผมเชื่อนะ ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจแบบนั้น โดยวิญญูชน การพูดคุยการสนทนากัน ย่อมนำไปสู่ทางออกที่ดีกว่า การที่มีอคติของตนเองเป็นที่ตั้ง ทุบข่าวให้นุ่ม ฟังข่าวให้ชัด กับรายการทุบข่าวนุ่ม โดยบ้านสหกรณ์สังคม บ้านที่คุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักครับ สวัสดีครับ